สบายดี เจอกันอีกเลย เมื่อนี่ กินของหมุกอันนี้เนาะ นะ
กัดมึงเด้อกัดมึงเด้อ
เอากล่องนี้และแสบกลัว
โอ้โห
นี่ก็ได้นะบ่บ่บ่น้ำร้อนอยู่
นี่ ตัวเด็ดตัวเด็ดนี่
ฉันแล้วมันบ่เห็นเด้
ตัวเด็ดเลยนี่
อืม อืม เฮ้ยส้ม คือสมเลยว่าตัวนี้
แซ่บอยู่ซะ
แซ่บ
ว่าแบบแนะนำหมู่บ่ ก็จังขี่
ว่ะ
ไปจักเถื่อ
อืม
ว่ะ
แซ่บอยู่บ่เลย อ๋อแซ่บ
แบบ
ของมาแต่ไสเกาะ
หมวกทหาร
<laughs> อิหยังเกาะอันนี้นะ
โดนัท
เฮ้ย
เดินนะ
โอ้ ถึกแล้ว โอ้ขนาดมาเลย
นี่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  รสแบบเก่าที่เสียให้เบิ่งแบบ แบบผู้ใหญ่เขากินกันได้เลยนี่นะนี่นี่นี่
เขาบอก เขาบอกกล้ามึงไปกินน้ำดอกมันนะ นี่คือลิงนี่
เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ ก้อนละจักบาทของเขาอ่ะ
สหบาท
ฮะ
สหบาท
มันก็ถูกแท้ พอกินเยอะ
อืม
คันบักนั้นได้ซะ
บ่ว่าบ่คุ้มบ่คุ้มมากิน
เขาเอิ้นว่าหยังน่ะ
โดนัท
บ่นะแต่มันเฮ็ดบ่หันนี่เขาเอิ้นว่าหยัง ยัดบ่หันนี่
ลิงบาบูนน่ะ
บ่หันนี่ยัดบ่หันนี่
หยัดแล้ว
<laughs> แค้น มีแค้นอีก
เอาได้หลายดิ
เฮ็ดเฮ็ดหยังก่อนนี่แค้นบ่
กินน้ำข้าว
ฮะ <laughs> อือ กินเต็มระบบเลยมื้อนี้เนาะ
มามาพี่น้องกินหมกทหารนี่ของหมกทหาร
กินหยังเกาะ
กินของหมกทหาร
<laughs> เอออิ่มแล้วบ่
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
กินบ่หมกมา
อ่า
แซ่บว่ะ
ตัวเป็นขอเป็นขอนะบ่มีเนาะ อ่าจ้ะ
เละเทะหมดเลย
ของหมุกทหาร เอ้ยมุกดาหาร ลองเบิ่งก่อน อามเมสซี่
อืม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
พอก็ หมกยัง
มุกทหาร
<laughs> บ่แม่นนะ ลูกยังวะโดนัทไป
เฮ้ย
เอาไว้กินมื้อกันอยู่นี่
บืนบืน
เลย เลยกินมื้อนี้เบิดเลย
มือเลย
หือ
บนเลยบนเลย
อืม
เธอน่าฝาก
จง
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
จงไว้ไม่เท่า
เค เอฟ ซี แซ่บแซ่บ เค เอฟ ซี รส
แซ่บอยู่บ่ เค เอฟ ซี
แซ่บรสแต่
บิงแซ่บ
รสวิงแซ่บนะ
รสหยังก็
วิงแซ่บ
บิง
วีโก้
อืม
วิโก้เออวิโก้
ตุกตุก
เออคำหยาบหน่อย
<laughs>
เอ้ย
อิ่มบ่ฮะ
หึ ดักเอื้อม
เอี้ยมสมมุติคือ แม่มึงตดบ่หันนี่ กิน กินมันคือคือกันแท้
บ่คือ
เนี่ยเล่นนะกินเบิด
กินรสบัวก่อน
เอาไปเลย
อ้าว ปิดคลิปปิดคลิป
จบแล้ว เพียงเท่านี้นะครับอะไร
แซ่บดีเลย คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง